สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ดวงชะตาในเรื่องของการงาน การที่จะมีคนสนับสนุนช่วยเหลือ มีคนส่งเสริม มีคนให้โอกาสเนี่ยโดดเด่นมากนะคะ ซึ่งอีกนัยหนึ่งมันก็จะไปทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยหมุนคล่องมือมากขึ้นด้วย จะทำให้มีโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ ทั้งเรื่องของงานหลักงานเสริมงานพิเศษนอกรอบ เป็นช่วงที่มีโอกาสดี มีโอกาสรับทรัพย์จากหลายช่องทางนะคะ เป็นช่วงที่จะมีข้อเสนอดีๆ จากบรรดาเพื่อนพ้องญาติสนิทมิตรสหาย ลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่า เป็นช่วงที่จะมีโชคในเรื่องของการงาน จากบรรดาเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงคนรู้จัก ทั้งที่เจรจาคุยการงานกันอยู่เป็นประจำ และที่ห่างหายไปพักใหญ่ๆ ก็จะทยอยกลับกันมาเรื่อยๆนะคะ จะมีเรื่องของการงานที่อาจจะชะงักไป พักจังหวะไป ช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเดินหน้าแล้วนะคะ เรื่องของการงานต่างๆ ก็จะกลับมาคุยกัน กลับมาเปิดฤกษ์กันใหม่ กลับมาเจรจาทำข้อตกลงกันใหม่ อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขข้อสัญญาบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่สถานการณ์เนี่ยมันไม่เหมือนปกติ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ก็อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเงื่อนไขข้อสัญญาข้อตกลงต่างๆ แต่ทั้งหลายแหล่แล้วมันก็คือการงานเนี่ยจะได้เดินหน้านะคะ มันจะเริ่มเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็จะพาโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงาน แล้วก็ในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรตามเข้ามาด้วยนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยดาวที่โดดเด่นมากที่สุดในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ก็คือพระอาทิตย์กับดาวพฤหัสที่ตอนนี้โคจรเล็งลัคนาของคุณอยู่ พระอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคในราศีมิถุนนะคะ กุมอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตร ดาวสองดวงนี้มีความหมายถึงการที่จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่สนับสนุน มีคนให้โอกาส ตลอดจนรวมถึงเรื่องของการที่จะมีคนรอบข้าง มีพรรคพวกเพื่อนพ้องเพื่อนฝูง มีสมัครพรรคพวก มีทีมงาน มีคนที่จะมาช่วยสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการงานนะคะทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกจนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมเนี่ย จะมีเกณฑ์ดีมากในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อการงาน ทำสัญญา ทำข้อตกลง เจรจาพูดคุยการงาน จะไปล็อบบี้ผู้ใหญ่เจ้านาย ติดต่อการงานกับคนที่มี power ในการตัดสินใจสูงกว่า ติดต่อการงานกับบริษัทที่มีขนาดใหญ่กว่า ก็จะมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์โดดเด่นนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบรับตามที่ต้องการเข้ามา รวมถึงเป็นช่วงที่เหมาะกับการที่จะหาสปอนเซอร์หาคนที่จะมาสนับสนุนหาคนที่จะมาเป็น backup ที่ดีในเรื่องของการงานให้ด้วยนะคะ เพียงแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันยังมีลักษณะของการที่จะต้องแบ่งปันผลประโยชน์เกลี่ยผลประโยชน์กันให้ลงตัวด้วยนะคะถึงจะมีเกณฑ์ดีมีเกณฑ์โดดเด่นซึ่งในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตัวเงินเสมอไปนะคะ ในส่วนของแต่ละคนแต่ละท่านก็จะมีเรื่องของความต้องการที่มันไม่เหมือนกันก็จับจุดตรงนั้นแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ใครต้องการแบบไหนยังไงเกลี่ยผลประโยชน์ให้ลงตัวเรื่องของการงานก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของความสำเร็จที่ดีนะคะ รวมถึงเรื่องของการที่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสที่จะได้งานที่ถูกใจถูกจริตเหมาะสมกับความรู้ความสามารถเหมาะสมกับประสบการณ์ที่มีอยู่ด้วยนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องของการงานเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถต่างๆที่มีอยู่ ใช้ประสบการณ์ต่างๆที่มีอยู่มาต่อยอดการงานนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นประสบการณ์ของคุณคนเดียวนะคะจะเป็นประสบการณ์ของคนที่เขาทำสำเร็จมาก่อนหน้าก็ได้เป็นประสบการณ์ของที่ปรึกษาที่เขาสามารถที่จะมาไขความกระจ่างในเรื่องของการงานของคุณได้ติดตรงไหนมีปัญหาตรงไหนตรงไหนที่มันยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจไม่รู้ว่าจะไปทางช่องไหนปรึกษาผู้ใหญ่ได้เลยนะคะหาที่ปรึกษาดีๆเข้ามาสักคนนึงคนที่เขามีประสบการณ์ในด้านที่คุณต้องการที่จะทำอยู่แล้วหรือมีความรู้ความสามารถในด้านนั้นๆ สามารถที่จะปรึกษาได้นะคะมันจะทำให้เรื่องของการงานเนี่ยมีความก้าวหน้าโดดเด่นดีทีเดียว ช่วงเดือนกรกฎาคมเองก็เป็นช่วงที่เหมาะกับการหาพันธมิตรด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรในเชิงของการงาน เป็น supply chain ของกันก็ได้นะคะเป็นเรื่องของการที่เขาทำส่วนหนึ่งคุณทำอีกส่วนหนึ่งมาร่วมมือมาจอยกันเรื่องของการงานมันก็จะคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็จะเปิดช่องทางใหม่ๆเปิดลู่ทางในเรื่องของการงานใหม่ๆให้กับคุณได้ด้วยนะคะ เพียงแต่ถ้าคุณมีเรื่องของการที่จะเซ็นสัญญาทำข้อตกลงต่างๆช่วงครึ่งเดือนแรกจะเหมาะกว่านะคะพยายามทำสัญญาทำข้อตกลงต่างๆให้มันสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างให้มันสามารถที่จะเริ่มดำเนินงานได้ในช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีเกณฑ์เหมาะกว่าคล่องตัวมากกว่าแล้วก็เจรจากันได้ง่ายมีโอกาสที่จะตกลงกันได้ สบประโยชน์กันมากกว่าแล้วก็คุยกันได้ง่ายกว่าด้วยนะคะ ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์กับดาวพุธจะมีการแลกที่กันนะคะพระอาทิตย์เดินหน้าเข้าไปอยู่ในภพมรณะไปรับตำแหน่งมหาจักรก็จะหมายถึงการที่ผู้ใหญ่อยากจะสนับสนุนแต่อาจจะไม่สามารถสนับสนุนได้หรือเป็นเรื่องของการที่ เรื่องการงานต่างๆเนี่ยอาจจะติดขัดในเรื่องของผู้ใหญ่เจ้านายติดขัดในเรื่องของสายงานบังคับบัญชาได้นะคะดังนั้นในเรื่องของการที่จะให้ผู้ใหญ่อนุมัติอะไรช่วงครึ่งเดือนแรกจะตอบโจทย์มากกว่านะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวพุธเขาจะเดินถอยหลังกลับไปอยู่ในภพปัตตนิไปเล็งกับลัคนาของคุณถึงแม้ว่าดาวพุธเขาจะเป็นเจ้าเรือนปัตตนิของคุณโคจรมารับตำแหน่งเกษตราธิบดีมากุมกับดาวพฤหัสและดาวเกตที่เดินหน้าเข้าไปอยู่ในภพปัตตนิด้วยนะคะก็จะทำให้มีทั้งเกณฑ์ดีแล้วก็เกณฑ์ที่จะต้องใส่ใจในเรื่องของการงานในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรองต่างๆอยู่บ้างเพราะว่าเป็นการเดินถอยหลังของดาวพุธนะคะ ในด้านดีดาวพุธดาวพฤหัสกับดาวเกตเนี่ยมันจะทำให้มีข้อเสนอใหม่ๆมีแนวทางมีลู่ทางที่มันแตกต่างไปจากเดิมนะคะมันจะมีการต่อยอดการงานด้วยช่องทางลู่ทางที่แต่ก่อนนี้อาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยก็ได้อาจจะไม่ได้เคยมองเห็นช่องทางนี้มาก่อนเลยก็ได้นะคะมันจะมีลู่ทางใหม่ๆแนวทางใหม่ๆเข้ามาเรื่องของการงานต่างๆก็มีโอกาสที่จะได้งานได้ผลประโยชน์ได้รับผลตอบแทนได้รับค่าคอมมิชชั่นอะไรที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นเข้ามานะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ดีกับเรื่องของการติดต่อการงานที่ไม่ได้เป็นลักษณะที่มันเป็นทางการจนเกินไปนะคะเป็นเรื่องของงานที่มันเป็นธุรกิจขนาดเล็กก็ได้เป็นเรื่องของงานที่เป็นการซื้อมาขายไปติดต่อการงานระยะสั้นเป็นโปรเจกต์สั้นๆก็ได้นะคะหรือเป็นเรื่องของการติดต่องานกับทางไกลต่างที่ต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาเป็นเรื่องของการติดต่อการงานออนไลน์ก็ได้นะคะจะมีเกณฑ์ดีมีเกณฑ์โดดเด่นตลอดช่วงเดือนกรกฎาคมโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนับว่าโดดเด่นมากทีเดียวเพียงแต่การที่ดาวพุธเขาเดินถอยหลังกลับมาอยู่ในภพปัตตนิอีกรอบนึงเนี่ย ก็ต้องใส่ใจอยู่บ้างในเรื่องของการทำสัญญาทำข้อตกลงต่างๆถ้าเซ็นสัญญาไปแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการที่จะมีการปรับปรุงข้อสัญญามีการปรับปรุงข้อเสนออะไรกันใหม่นะคะอาจจะเป็นเรื่องของเงื่อนไขระยะเวลามันไม่สอดคล้องกับของเดิมสถานการณ์มันเปลี่ยนไปต้องมีการมาคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ หรือเป็นเรื่องของงานเก่าโครงการเก่าที่มันพักไปชะงักไปค้างไป อาจจะได้นำกลับมารื้อฟื้นใหม่ก็ได้นะคะมีการนำขึ้นมาคุยกันใหม่มีการนำขึ้นมาต่อยอดใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินด้วยเหมือนกัน เพียงแต่ในเรื่องของการงานในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการที่จะมีคนมาเล่นเล่ห์เหลี่ยมกับคุณบ้างนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ยังมีโอกาสที่จะเจอคนที่จะมาเล่นเล่ห์เหลี่ยมกับคุณได้หรือมีเรื่องของการที่คุยกันอย่างนึงพอถึงเวลาจะทำงานกันจริงๆมีการเพิ่มข้อเสนอมีการเพิ่มเงื่อนไขเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ ทำให้คุยกันได้ยากขึ้นตกลงกันได้ยากขึ้นต้องมานั่งคุยกันใหม่เจรจากันใหม่ปรับเงื่อนไขข้อตกลงกันใหม่รักษาน้ำใจกันบ้างก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ใดๆก็แล้วแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันสามารถคุยสามารถที่จะเจรจาต่อรองกันได้เสนอเงื่อนไขยื่นเงื่อนไขปรับข้อตกลงต่างๆกันได้แล้วการงานมันก็จะสำเร็จด้วยดีนะคะมีโอกาสที่จะรับทรัพย์ทำกำไรเดินหน้าในเรื่องของการงานกันได้เป็นอย่างดี เพียงแต่ในเรื่องของการงานเนี่ยก็ระมัดระวังไว้นิดนึงในเรื่องของการที่จะไปทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาผู้ใหญ่ ไปทำอะไรโดยที่ไปรับหน้าเสือแทนผู้ใหญ่เจ้านาย หรือไปทำการงานอะไรที่ข้ามหน้าข้ามตาเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นเรื่องของการที่ไปรับหน้าเสือแทนเพื่อนร่วมงาน อันนี้ระมัดระวังไว้สักนิดนึง มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาตามมาทีหลังได้นะคะ นอกจากนี้ถ้าคุณมีทีมงานที่มาทำงานให้ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องลูกหลานบริวาร หรือเป็นคนที่คุณจ้างเขามาทำงานให้ เอาซอสเขามาทำงานให้ อันนี้ก็ดูแลในเรื่องของการงานไว้บ้างนะคะ เป็นช่วงที่อาจจะสั่งอย่างหนึ่งไป ตกลงกันไว้อย่างหนึ่งแล้วออกมาผิดฝาผิดตัว ต้องมาทำงานใหม่อีกรอบ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการงานต่างๆ ช่วงเดือนกรกฎาคม เน้นสื่อสารความเข้าใจกันให้มากๆ มีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดคลาดเคลื่อน ในเรื่องของการสื่อสารในขั้นตอนการทำงานต่างๆได้นะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่มันอาจจะมาไม่ครบ มาไม่ทันเวลา มาไม่ถูกจังหวะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการงานได้เช่นกันนะคะ แล้วก็งานเอกสารต่างๆ ช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย ดูแลให้มันรอบคอบรัดกุมสักนิดนึง มีโอกาสที่จะมีความติดขัดเกิดปัญหาในด้านนี้ได้เช่นกันนะคะ และถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมา มันมักจะเป็นปัญหาที่เป็นเหมือนเรื่องโอละพ่อนะคะ เป็นเรื่องที่แบบเล็กๆน้อยๆ ขี้หมูราขี้หมาแห้ง แต่มันก็สร้างความหงุดหงิดรำคาญใจให้ได้เช่นกัน ดังนั้นตรงจุดนี้ก็ดูแลใส่ใจในเรื่องของสเต็ปขั้นตอนการงานกันไปบ้าง จะได้ไม่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆพวกนี้มากวนตัวกวนใจนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนกรกฎาคม การงานที่โดดเด่น การงานที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรก็จะเป็นงานระยะสั้น โครงการระยะสั้น หรือเป็นเรื่องของการที่เป็นที่ปรึกษา เป็นนายหน้า เป็นคนกลางให้กับคนอื่นเขานะคะ เรื่องของการติดต่อระหว่างคนซื้อกับคนขาย ก็จะมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์โดดเด่นทีเดียวนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายไว้บ้าง เรื่องของการงานต่างๆเนี่ย เน้นใช้เงินคนอื่นทำงานก่อน เน้นในเรื่องของการที่รับมาจำมาก่อนแล้วค่อยเริ่มงานแบบนั้นก็ได้นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยระวังเรื่องของการงานที่มันมีการลงทุนสูง หรือเป็นเรื่องของการงานที่ลงทุนระยะยาว เพราะว่าเป็นช่วงที่ถ้ามีการงานที่ลงทุนสูง ใช้เงินตัวเอง หรือลงทุนระยะยาว มีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดในระหว่างทางได้นะคะ มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของการเงินในระหว่างทางได้ ดังนั้นก็ขอให้รอบคอบในเรื่องของการเงินการลงทุนในเรื่องของรายจ่ายไว้บ้าง แล้วก็ระวังในเรื่องของภาษีสังคมให้มากสักหน่อย เพราะว่าเป็นเดือนที่อาจจะมีภาษีสังคมค่อนข้างมากเข้ามาได้นะคะ ดูแลใส่ใจตรงจุดนี้สักนิดนึง ก็จะมีเกณฑ์ดี แล้วก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการงานการเงินในช่วงเดือนกรกฎาคมมากๆเลยนะคะ ในส่วนของโชคลาภเดือนกรกฎาคมเนี่ยที่โดดเด่นที่สุดก็จะเป็นโชคจากผู้ใหญ่นะคะจากเจ้านายจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือเพราะว่ามีพระอาทิตย์ที่ได้รับตำแหน่งราชาโชคซึ่งเป็นโชคของพระราชาอยู่ในภพปัตตนิกุมอยู่กับดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณเองด้วยนะคะ พระอาทิตย์กับดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรกันและเป็นดาวคู่มิตรที่หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงผู้ใหญ่เจ้านายด้วยกันทั้งคู่นะคะ ในเมื่อมะเร็งลัคนาแบบนี้ผู้ใหญ่ส่งเสริมมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินการรับทรัพย์ทำกำไรแล้วก็ยังมีโชคมีโอกาสได้ลาภได้ทรัพย์จากคนใกล้ชิดจากคนที่สนิทคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีด้วยนะคะถ้าไม่มาเป็นตัวเงินโดยตรงก็อาจจะเป็นเรื่องของโอกาสรับทรัพย์ก็ได้นะคะ เพียงแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะตัวจริงของคุณตอนนี้ไปรับตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในภพอรินะคะทำให้มีโอกาสได้โชคลาภจากปัญหาด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้แล้วได้รับโชคลาภกลับมานะคะหรือเป็นเรื่องของการที่เจรจาพูดคุยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันสบโอกาสดีได้ลาภได้ทรัพย์ได้ผลประโยชน์อะไรกลับมานะคะ ส่วนเลขนำโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ชิดคนที่อาจจะมีเรื่องติดขัดกันอยู่เล็กๆน้อยๆในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงเดือนกรกฎาคมดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในภพอริเป็นเดือนที่มีทุกขลาภมีเกณฑ์หมุนเงินค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะดังนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เอาแค่พอดีพอดีเล่นขำๆเพื่อความสนุกสนานไปก่อนนะคะ ในส่วนของสุขภาพกับเรื่องที่ต้องระวังนะคะช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองสักหน่อยทั้งของตัวเองแล้วก็ของญาติผู้ใหญ่ของคนใกล้ชิดคนในครอบครัวด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่ไม่ใครสักคนหนึ่งในบ้านมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วทำให้คุณมีภาระในเรื่องของการงานการเงินมีภาระในเรื่องของกำลังใจตามมาได้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นก็ดูแลสุขภาพของทุกคนในบ้านของทุกคนในครอบครัวให้ดีสักหน่อยนะคะ แล้วก็ขอให้ระวังเรื่องของความเครียดสะสมไว้บ้างเพราะว่าเป็นเดือนที่จะมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ทำค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะมีเรื่องของความกดดันมีเรื่องของความเครียดสะสมบ้างก็ดูแลตรงจุดนี้หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอหาเวลาออกกำลังกายบ้างก็ได้หรือหาเวลาผ่อนคลายร่างกายจิตใจเพราะว่าเรื่องของความเครียดสะสมในช่วงนี้จะเป็นบ่อกเกิดของโรคได้นะคะ อาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันตกแล้วเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศเป็นโรคอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันก็ได้นะคะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับกล่องเสียงหลอดลมลำคอหรือเป็นโรคที่มีสาเหตุมาจากความเครียดอย่างกรดไหลย้อนโรคกระเพาะแบบนั้นก็ได้นะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการสำลักอาหารไว้บ้างนะคะ ในส่วนของอุบัติเหตุช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากเรื่องของความใจร้อนจากเรื่องของความรีบร้อนเอาไว้บ้างนะคะมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนจากเรื่องของยานพาหนะเรื่องของการเดินทางอยู่อาจจะมีเรื่องตกอกตกใจบนท้องถนนได้ดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังดูแลกันสักนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของความปลอดภัยกันให้มากๆนอกจากนี้ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของฟืนไฟไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรกันให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ถ้ามีอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับไฟเกิดขึ้นอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกัน ก็ขอให้ดูแลใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยตรงจุดนี้กันให้มากสักนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันเป็นเดือนที่ดวงความรักก็ดีนะคะแต่มันยังดีไม่สุดมันยังมีจุดที่จะต้องดูแลใส่ใจอยู่นะคะสำหรับคนไม่โสดช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยคนที่บ้านเขาเป็น supporter ที่ดีให้คุณนะคะเป็นคนที่จะเรียกโชคลาภเรียกทรัพย์สินเป็นคนที่จะมา support ในเรื่องของการงานการเงิน support ในเรื่องของโอกาสดึงดูดโชคลาภทรัพย์สินเข้ามาให้นะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย ใส่ใจในเรื่องของบรรยากาศในครอบครัวพยายามรักษาบรรยากาศที่ดีในครอบครัวเข้าไว้เรื่องของโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรมันก็จะดีจะโดดเด่นจะเฮงตามไปด้วยนะคะเพียงแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันจะยังดีไม่สุดยังมีเรื่องที่จะต้องพูดคุยยังมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์กันอยู่มีเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกันอยู่อาจจะต้องพบกันคนละครึ่งทางในบางเรื่องหรือมีเรื่องของการที่จะต้องอารุ่มอร่วยทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความหวังดีในเรื่องของความคาดหวังแล้วก็ในเรื่องของการเงินในเรื่องของทรัพย์สินด้วยนะคะเป็นเรื่องที่จะต้องคุยต้องเคลียร์กันมากสักหน่อยในช่วงเดือนกรกฎาคม ช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยพยายามพูดคุยพยายามสื่อสารความเข้าใจกันให้มากเพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิตัวจริงของคุณเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการสื่อสารมันจะทำให้เวลาคุยกันแล้วอาจจะเข้าใจกันไปคนละทางได้ดังนั้นก็หาเวลาปรับความเข้าใจกันหาเวลาทำให้มันเข้าใจตรงกันในเรื่องของเป้าหมายก็ได้ในเรื่องของความคิดความเห็นในเรื่องของความคาดหวังต่างๆในครอบครัวนะคะ เพียงแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็ดูแลกันสักนิดนึงอาจจะมีเรื่องของปัญหาเก่าหรือเป็นประเด็นอะไรเก่าๆที่มันยังไม่ได้รับการแก้ไขอาจจะย้อนกลับมาให้คุณได้แก้ไขกันนะคะอาจจะมีการนำประเด็นเก่านำเรื่องเก่าที่มันเคยซุกอยู่ใต้พรมกลับมาเปิดใจพูดคุยกันเพื่อทำความเข้าใจที่ดีต่อกันก็ได้นะคะเดี๋ยวพอเข้าใจการคุยกันแล้วบรรยากาศในบ้านมันก็จะดีขึ้นมันก็จะราบรื่นมากขึ้นเรื่องของการเงินการหารายได้ต่างๆมันก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะคะเพียงแต่ก็ระวังในเรื่องของเพศตรงข้ามเอาไว้บ้างเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเองก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาจากเพศตรงข้ามได้เช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าเรื่องเก่าหรือเป็นเรื่องของคนนอกครอบครัวที่เขาอาจจะนำพาปัญหาเข้ามาให้ก็ได้เช่นกันแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องชู้สาวเสมอไปนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินอะไรก็ได้นะคะ ส่วนคนโสดช่วงเดือนกรกฎาคม เกณฑ์ความรักเนี่ยมันจะมีทั้งเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจ คนที่จะสามารถให้การ support คนที่จะสามารถมาช่วยเหลือดูแลกันได้นะคะ เพียงแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันยังไม่ลงตัวซะทีเดียว ยังจะต้องศึกษา ยังจะต้องพูดคุย ยังจะต้องทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เรื่องของความรักอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนดี เจอคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี เป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูง มีความเป็นผู้ใหญ่สูง สามารถที่จะให้คำปรึกษา สามารถที่จะพูดคุยในเรื่องต่างๆกันได้ คุยกันถูกคอ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนเก่าที่ย้อนกลับมาคุยกัน ย้อนกลับมาเจอกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยพูดคุย เคยทำงาน เคยร่วมงานกันมาก่อนก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุย มีเกณฑ์ที่จะได้มาทำความเข้าใจ ได้มาทำความรู้จักกันนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยยังรีบร้อนตัดสินใจไม่ได้ ยังจะต้องดูกันไปลึกๆยาวๆก่อนนะคะ เพราะว่าในเรื่องของความรักเนี่ยมันยังมีหลายอย่างที่จะต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่ดวงเปิดนะคะ เป็นเดือนที่แต้มบุญสูงดีทีเดียว ผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องของการงานการเงินก็มีความคล่องตัวค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิด ในทุกสิ่งที่มุ่งหวัง ในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ